สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องสนุกกับอั่งเปากันอีกแล้วนะครับแต่วันนี้ผมจะมาเพื่อนๆมาเที่ยวที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ผมมาที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในจังหวัดนี้ มีสระน้ำ ที่ใหญ่มากๆเลยครับ มีการล่องแพ แล้วก็มีที่พักที่สวยมากๆเลยครับ แล้วที่จุดเด่นของเขาเนี่ยคือที่พักเขาอะตั้งอยู่บนน้ำครับ แล้ว วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูสระน้ำกันก่อนนะครับ ไปกันเลย ผมจริงก็สามารถกระโดดตรงนี้แล้วว่ายไปได้เลยนะครับ แต่ไม่เอาดีกว่า <laughs> แล้วโซนตรงนี้ก็เป็นโซนอาหารครับ ตรงนี้เหมือนเขายังยังไม่ได้เปิดนะครับ ไป ตรงนั้นครับ ก่อนตรงนั้นก็ต้องใส่เสื้อชูชีพด้วยนะครับ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ ทางนี้ครับเอา อันนี้ก็คือโซนของเด็กนะครับซึ่งตรงนี้ผมไม่รู้ว่าน้ำมันตื้นเกินไป ผมลงไป สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาล่องแพครับ ที่จังหวัดกาญจนบุรีครับ
มากับใครบ้างครับ
มากับ
กลับแล้วขึ้นแล้วกลับแล้ว ต้องกลับแล้วขึ้นเร็ว
เอาตรงมาดิ ไปนะ โอเคโอเคโอเคเอาไปไปไป
ดูมืออาชีพมากครับ
สุดยอดไปไป
ได้ไม่เดียว แต่กูยังไม่สอนเบรกนะเฮ้ย เฮ้ยยังไม่ได้สอนเบรก
เออเหมือนระบำว่ะใช่เลยเลย
เอาเบรกเอาตีตีกลับด้านนะ
เอาชนเลยชน ชนตีชนตีแล้ว
ชนเลยชนเลยทะเหลือ
เฮ้ยเก่งเอาไปเฮ้ย
โอ้ยเซียน
โอ้เมื่อวานแย่เลยนะวันนี้ดีเลย
ชนเลยชนเลย
เป็นวงกลมแล้วเป็นวงกลมแล้ว
จะชนพี่เดี่ยวเจอพี่เดี่ยวลง
เอาช้าจริงๆดิ
เหนื่อยเหนื่อย
ชนเบรกเบรกไงเบรกไงตีไปทวน ตรงข้าม เอาเบรกแบบนี้
ที่ดันน่ะแม่สอน
สอนเบรกดิ
เขาชนตลอด
ลืมลืมลืมสอนเบรก เอาไปถอยหลังไงไปได้ป่ะ เบรกเบรกเบรก
หน้าตุ๊กก็อยู่ในเสื้อ น่าเครียด
แค่ไปเอาหลานกลับมาเลย